สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ตั๊กทนไม่ไหวทะเลาะสามีถึงขั้นแยกห้องนอน ตั๊กสิริพรนักร้องทรงพลังควงคู่พี่สาวที่รักสุนารีราชสีมาพูดคุยในรายการแฉเผยถึงอาการวัยทองของตัวเองยอมรับกลัวผัวมาอยู่ใกล้กลัวผัวมาสะกิดถามว่าแต่ก่อนอาบน้ำด้วยกันยังอาบอยู่ไหมตั๊กบอกว่าไม่ค่อยแล้วตอนนี้แยกห้องนอนตัวเองนอนห้องนอนพี่นุ้ยนอนห้องนั่งเล่นแยกกันนอนมาสองเดือนแล้วถามว่าพี่นุ้ยไม่น้อยใจเหรอตั๊กกล่าวว่าไม่เห็นจะยากก็เปิดประตูเข้ามาแค่นั้นเมื่อถามว่าอาการวัยทองเป็นยังไงตั๊กเผยว่าจะนอนหนาวหนาวร้อนร้อนเปิดแอร์เย็นฉ่ำแต่เหงื่อออกหมอนเปียกเหงื่อไปหมดหงุดหงิดไม่มีสาเหตุเศร้าไปหมดเวียงมีเวียงผัวไม่กล้าเวียงเพื่อนร่วมงานหรอกรู้ตัวรู้เท่าทันเมื่อถามว่านุ้ยไม่น้อยใจเหรอตั๊กตอบว่าผัวก็วัยทองเหมือนกันถามว่าเวลาทะเลาะกับสามีก็หนีไปอยู่บ้านพี่สุนารีจริงไหมตั๊กยอมรับว่ามีครั้งนั้นไม่ไหวแล้วเราวัยทองมันก็วัยทองลงเลงไปหมดทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องเราอัดอั้นทนไม่ไหวไลน์หาพี่สุหนูไม่ไหวทะเลาะกับผัวไปนอนบ้านเจได้ไหมไม่อยากไปนอนโรงแรมสุนารีเล่าว่าตอนแรกตั๊กบอกจะไปนอนโรงแรมก็เลยบอกตั๊กมานอนบ้านเจขณะที่ตั๊กเล่าหาไปอีกว่าก็ไปนอนบ้านเจเขาก็มานอนเป็นเพื่อนเราก็ง่วงทำงานเช้าจะนอนเขาก็พยายามจะบอกว่ามีอะไรก็ค่อยๆคุยกันด้วยเหตุผลเขาก็รักทั้งคู่พอจะนอนพูดอีกแล้วกว่าจะได้นอนเช้าพอเช้ามาได้ยินเสียงหัวเราะข้างล่างเจ๊ถือรองเท้าเราบอกหมากัดรองเท้ากุชชี่ไม่ได้โกรธมานะโกรธอีเจยืนถือรองเท้าหัวเราะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ